สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับข้อนี้นะครับเราก็จะมาเขียนโปรแกรมตรวจสอบนะครับว่า ตัวเลขนะครับที่ผู้ใช้กรอกเข้ามานะครับเป็น เลขคู่หรือว่าเลขคี่นะครับถ้าเป็นเลขคู่ก็บอกว่าเลขคู่ถ้าเป็นเลขคี่ก็บอกให้เป็นเลขคี่นะครับเช่นถ้าเราใส่สี่ไปเนี่ยมันก็จะแสดงออกมาเป็นเลขคู่นะครับใส่เจ็ดออกไปก็จะเป็นเลขคี่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า มันเนี่ยเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ง่ายๆนะครับถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยถ้าเราสองไปหารนะครับมันจะหารลงตัวมันจะได้เป็นเศษศูนย์นะครับเช่น ครูสองหารกับสี่นะครับ สองอะไรสี่อ่าสอง สอง สี่นะครับลบกันเหลือเศษอะไรเออเหลือเศษศูนย์นะครับถ้าเหลือเศษศูนย์นี่ก็เป็น ตัว เลขคู่นะครับแต่ถ้าเกิดครูเป็นเอาสองสมมตินะเอาสองไปหารหารด้วยสาม สองอะไรสาม สอง หนึ่ง สองลบกันเหลือเศษหนึ่งอ่ะถ้าหารถ้าสองไปหารแล้วเหลือเศษเนี่ยก็จะเป็นเลขคี่ได้หารลงตัวเป็นเศษศูนย์เนี่ยเขาจะเป็นเลขคู่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ ทีนี้เราจะตั้ง ตัวแปรหนึ่งตัวนะครับชื่อว่า number ก็แล้วกันนะครับทีนี้ก็ int ชนิดข้อมูลแบบจำนวนเต็มนะครับ int input ตรงนี้นะครับเราก็ให้เขากรอกตัวเลขมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ if ทีนี้นะครับก็ number นะครับทีนี้เราจะใช้ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับจะเป็นตัว modulus นะครับก็คือเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับหรือเรียกว่า mod ก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นการเขาเรียกว่าหารเอาเศษนะครับหารเอาเศษ เพราะจากที่เราเนี่ยได้ แนวคิดเมื่อกี้ว่าถ้าหารแล้วได้เศษศูนย์เนี่ยก็จะเป็นเลขคู่แต่ถ้าหารแล้วไม่ได้เป็นเศษศูนย์เนี่ยก็จะเป็นเลขคี่นะครับทีนี้หารด้วยอะไรล่ะหารด้วยสองนะครับและเมื่อหารด้วยสองแล้วเนี่ย นะครับมีเศษเนี่ยเท่ากับศูนย์ไหมนะครับถ้าเกิดมีเศษเท่ากับศูนย์เนี่ยแสดงว่าเป็นจำนวนอะไรเออเป็นเลข เลขอะไรครับอ่าเป็นเลขคู่นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ล่ะอ่าถ้าไม่ใช่ก็ else นะครับ else นะครับ เป็นอะไรล่ะทีนี้นะครับก็จะเป็นเลขอะไรเลขคี่นะครับลองดู เลขคี่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองรันโปรแกรมดูนะครับ อ่ะทีนี้ครูกรอกตัวเลขสมมุติครูกรอกเลขสี่นะครับ อ่ะก็จะบอกว่าเป็นเลขคู่นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูลองอ่ากรอกเลขเจ็ดดูนะ อ่ะก็จะเป็นเลขคี่นะครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมนะครับอ่าตรวจสอบเลขคู่เลขคี่นะครับ